โอ้สวัสดีสวัสดีครับ สวัสดีเอาคือต้องตะโกนมา <laughs> ฮัลโหล สวัสดีสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องป้องไปสุขุสุขคนนะครับผมพบกับค่อยบูมน้อยร้อยเอ็ด Channel คือเก่าคือเดิมครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้หน่อยนะครับแล้วก็ฝากเข้าไปกดติดตามแฟนเพจบูมน้อยร้อยเอ็ดและอีกหนึ่งช่อง YouTube บูมน้อย Family นะครับผมวันนี้บูมน้อยจะพามากินบักตะลิงปิงบักตะลิงปิงปิงบักตะลิงปิง เอาเขาเอิญว่าจังไงก่อน
ตะลิงปิงอะไร
ภาษาไทยก็เอิญว่าตะลิงปิงบ่
ตะลิงปิงเหมือนกัน
อ๋อบักตะลิงปิงแล้วก็มีบักเฟียงอยู่ข้างในนี้
บักนาว
บักนาวเอามีบักนาวบ่
อากาศครึ้มครึ้ม
อากาศครึ้มอากาศดี ดีพี่น้องครับผมเดี๋ยวผมน่าจะพามากินโอ๊ยปลากระป๋อง ปลากระป๋องหมอปลา เดี๋ยวผมน่าจะพามากินบักตะลิงปิง นางมันนี่แหละ แดกกระซัง มาดูใกล้ๆนี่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 นะครับอันนี้คือน้ำพริกกากหมูสูตรโบราณบูมน้อยร้อยเอ็ดนี่เดี๋ยวได้พี่น้องครับผม สิพามากินน้ำพริกกากหมูกับบักตะลิงปิงกับปลากระป๋องหมอปลา นะครับไม่อร่อยไปโรงพยาบาลค่ะ บอกเจ้าของ อันนี้คือน้ำพริกกากหมูสูตรโบราณรสชาติมันจะออก คือจังเขากินต้มยำแห้งนะเหมือนกับเรากินน้ำพริกต้มยำแห้งพี่น้องครับผมมีสมุนไพรไม่ว่าจะเป็นใบมะกรูดหอมแดงพริกแห้งกระเทียมครับพี่น้องครับผมแล้วก็มีเครื่องปรุงต่างๆนะครับ เขาเอาหมูนี่แหละเนื้อหมูติดมันเนาะแล้วก็เอามาเจียวเอาตากล้องกลืนน้ำลายเหรอแม่ <laughs> เขาเอาอันกากหมูติดมันเอาหมูติดมันเอามาเจียวจนน้ำมันมันออกหมดนะครับรับรองนะครับกินแล้วไม่อ้วนนะครับเป็นอย่างคือจังมากินอันปลากระป๋องกับอันน้ำพริกกากหมูเพราะว่าจะมาโชว์แพ็กเกจจิ้งนะครับมันจะเหมือนกับปลากระป๋องเห็นบอพี่น้องครับผมนั่นคือกันเลยพี่น้องครับผม เอา แมงบันเนี่ย
ไม่ได้ไม่ได้
ตายแป๊บหนึ่งถ่ายอยู่นี่ ไปเอามาอีกกระปุกหนึ่งก่อนเอาอยู่นี่ <laughs> นี่อยู่นี่ เอา ห้าแหลกลาก
ค่ะเขา
เอา มันปิดแน่นแห้งพี่น้อง ปิดแน่นแห้งเวลาเปิดในต้องใจเย็นๆถ้าใจห้อนเนี่ยกระลุดปุดโลด
เขามีเทคนิคต้องข่
ต้องคมมันบ่
มลงไปก่อนแล้วค่อยดึงขึ้น
อ๋อตามจริงถ้าคนเปิดเป็นมันจะไม่เป็นแบบนี้ เปิดว่าเป็นนี่เห็นบ่พี่น้อง เดี๋ยวจังมาเทให้เบิงนี่เห็นบ่พี่น้อง เดี๋ยวจังมาเทให้เบิง นี่จ้ายั่วๆจ้า โอ้โหแผนกล้องมาเลยจ้าตากล้อง มีบักตะลิงปิงมีบักนาวมีบักเฟียงบักหยังก็ว่ากันไป พ่อน่ะพ่อน่ะ โอ้โห โอ้โหพี่น้องนี่เห็นบ่ เทเลยจ้านี่ครับน้ำพริกกากหมูครับ น้ำพริกกากหมูนี่100 กรัมนะได้เยอะอยู่นะเห็นบ่ อันนี้กินบ่ได้เนี่ย มีซองกันชื้นแต่ว่ากินไม่ได้เอาไปโอเคพี่น้องครับเสร็จแล้วเราก็จะมากินกันเลยครับผมส่วนบ่ได้เอามา <laughs> ใส่อันนี้ละ ยั่วๆจ้า โอ้โห เห็นบ่เห็นบ่พี่น้องย้ำไม่อีกย้ำไม่อีกตากล้องย้ำไม่อีกอย่าไปถ่ายไกล มันบ่เห็น
ถาดกันยับไปอีกมันบ่เห็น
เออ คือสมจ้ะ
บักตะลิงปิงบักนาวเนาะ
แม่นบ่
บักเฟืองมันก็ส้มตัว มันบ่เห็นแหมบูมยับอีกนะ
ไหนวะ ยังไม่ผิดบ่ โอ้โห จิ้มนี่เราก็จะอัดเร็วๆเลย ใช่ไหมพี่น้อง โอ้ย มันมีบักนาวน้ำพี่น้อง เอาเฟียง อร่อยจริงๆ ผู้ใดเป็นหวัดนะแนะนำเมนูนี้เลย ปลากระป๋อง ครับ อากาศดีพี่น้อง อร่อยเวอร์ อร่อยมาก ใครสนใจน้ำพริกกากหมูพี่น้อง80 บาท ได้ไปเดียว บ่สะใจวะ ว้ายสม แต่มันขี่ติดยอด แม่ อีพ่ออีแม่ข่อย โอ้ย สม กินกับน้ำพริกกากหมูนี่จี๊ดจ๊าดเลยพี่น้อง จำยัง สมน้ำบักกันบักนาวกับบักตะลิงปิงพี่น้อง หอมแห้ง มันจะหอมใบมะกรูดหอมกลิ่นสมุนไพรพี่น้อง กากแก้วผมหน่อย ปลากระป๋องหมอปลาก็อร่อยมาก น้ำซอสเยอะๆอ่ะ สดน้ำโกกเลย กำลัง ผู้ใดกินเผ็ดเด้อยำมาพริกแห้งพริกแห้งนี่เป็นพริกทอด จำแห้งพี่น้อง ว้าย ใบมะกรูดกระกรอบเพราะว่าเขาเอาไปทอด รับรองแซ่บแห้งพี่น้องน้ำพริกกากหมูกินกับอะไรก็อร่อยปลากระป๋องหมอปลากินกับอะไรก็อร่อย ว้ายจังนาทีแล้ว
4 นาทีกว่า
ว้าย
อันเก่ากับ4น่ะ
อ๋อ จำแห้งพี่น้อง กินบักหลายใส่เวลากินแค่4 นาที แซ่บแห้งพี่น้องครับผม บรรยากาศดีมากเห็นปะ
อันจังนั้นเป็นมันสำปะหลังกับปลาบักนาวเนาะปลาน้ำมัน
เดี๋ยวจะให้พี่หมวยลองมาชิมดู มาป่ะนี่
บัว
บ่กินป่ะ บ่กินภาษานะ <laughs>
เป็นตาย้าน
เป็นตะยานภาษาป่ะ แซ่บแห้งมันบ่เป็นตะยานมันเป็นตะแซ่บ
ตำน้ำพริกกินแล้วแซ่บอยู่ กินกับข้าวแซ่บ
บักเฟียง
แต่กินจังซี่บ่กล้าย้านขี้เหี่ย
สมอ่ะ ว้าย สมโอ้ย เฮ้ย นี่แหละเขาเรียกว่ามะนาวมีคุณภาพ เอาไม่ไหวพี่น้องเอาไปสำเร็จซะก่อนยี่หลี
เอาแดดออกพอดี
มือแรงเด้อประกาศเด้อ ผู้ใดกระสร้างมือแรงนะ ไม่ต้องเข้าห้องน้ำ คอยจองห้องน้ำผู้เดียว แอดมินนะ ไม่ต้องไปขี่ไปเงาสมมตินี่ของน้ำเป็นของข่อยขึ้นนี่ ยอกยอก <laughs> โอเคพี่น้อง ผู้ใดสนใจน้ำพริกกากหมูบูมน้อยร้อยเอ็ดนะครับผมกินเองรีวิวเองครับผม พอวามันแซ่บอีกพี่น้องน้ำพริกกากหมูสูตรโบราณอร่อยจริงๆนะครับมันจะหอมหอมมันกลิ่นต้มยำพี่น้องปลากระป๋องหมอปลาเป็นปลาแมคคาเรลเนี่ย ในสูตรน้ำซอสมะเขือเทศนะครับเป็นปลาสดไม่ใช่ปลาฟิตนะครับบอกได้เลยนะครับว่าเป็นงานปลากระป๋องพรีเมียมจะมีโลโก้พรีเมียมนะครับอยู่ด้านบนเห็นบอ ป๋องละ15 บาทพี่น้อง แล้วบ่ได้กำไรหลายเลยหมอปลานะเราออกไปซอยคนป่วยขายกำไร นิดๆหน่อยๆเอาไปซอยคนป่วยพี่น้องครับผม น้ำพริกกากหมู <coughs> โอ้ <laughs> โอ้ยเยี่ยมเยี่ยม ขออนุญาตหลายๆพี่น้องครับผม มารยาทบ่มีน้องเงืดหลายนี่แหละอย่าเอาบูมน้อยไปงานที่แบบสำคัญสำคัญนะจริงๆเพราะว่าบูมน้อยเขียมไม่เป็นภาษาไทยเขียมแปลว่า ระมัดระวังไม่เป็นนั่นแหละนั่นแหละเป็นคนที่แบบว่าเปิดเผยตรงๆนี่สิแหละพี่น้องแต่ว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องดีหรอกเพราะว่า <laughs> มันหมายถึงการไม่มีมารยาทไง ด่าตัวเองแล้วหนึ่ง นะครับอ่ะฝากไว้ด้วยนะครับผม น้ำพริกกากหมูบูมน้อยร้อยเอ็ดอร่อยจริงๆครับ80 บาทพี่น้องครับผมแอดไลน์มาเลย 0874277224อ่ะให้เพิ่นเบิ่งใกล้ๆ เห็นปะ เห็นเบอร์ป่ะพี่น้องครับผมติดต่อตามนี่ <laughs> โอเคพี่น้องสบายดีสวัสดีครับ